ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Hello everyone welcome to Lifestyle by Bai Buriram Happy Sunday นะคะ วันนี้นะคะ สุขสันต์วันอาทิตย์นะคะเพื่อนๆเนาะ ตอนนี้พี่ใบก็อยู่หน้าโบสถ์นะคะ ในเมืองเมลิบาร่านะคะเพื่อนๆเนาะ มาชมบรรยากาศนะคะ นี่นะคะ โบสถ์ในเมืองเมลิบาร่านะคะ กับความสวยงามที่ต่างแดนพี่น้องนี่เนาะ เงียบเงียบนะคะ วันนี้วันอาทิตย์เนาะเพื่อนๆเนาะดูเห็นบ่พามาให้เบิงพามาเบิงพามาเลาะนะคะ วันที่เงียบเหงาอย่างนี้นะคะ วันอาทิตย์อย่างนี้นะคะเพื่อนเนาะมาเบิงเด้อเดี๋ยวสิกับภาพให้เบิงนะคะ ว่าเมืองในเมืองนี้ของดีก็มีให้ดูนะคะ นี่นะ ภาพสีนะคะเพื่อนนี่เนาะให้พามาให้ดูนะคะ งามงามพี่น้องงามงามชมความงดงามนะคะ นี่เนาะเป็นรางวัลอะไรนี่เนาะนี่ก็เป็นรถเก่านะคะเพื่อน นี่เป็นรูปเก่า รูปรถนะคะ รูปเมืองนะคะ ไม่กล้าเข้าไปข้างในเยอะนะคะเพื่อนอืมเลยให้ดูบริเวณนี้ เห็นบอกพี่น้องแค่นี้ก็สวยแล้วนะคะ ความงดงามแบบนี้นะคะ เงียบหลายพี่น้องเอ้ยนะคะ เลยอ่ะมีโอกาสดีๆ พามาให้ดูกับวันที่บรรยากาศดีๆนะคะ Look at blue sky นะคะ blue sky นะคะ ท้องฟ้าสีครามสวยมากนะคะเพื่อนๆเห็นบอพี่น้องนะคะนี่นะอ่าเมืองใหญ่นะคะ เป็นอันโบสถ์ใหญ่นะคะ ในเมืองเลยในใจกลางเมืองนะคะ เมืองเมลิบาร่าเลยนะคะเพื่อนๆเนาะเออ นี่นะ To the glory of God and in the memory of those who fell in the Great War, this stone was laid nineteen twenty นะคะเพื่อนเนาะเมื่ออ่าหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบนะคะโบสถ์โบสถ์นี้นะคะเพื่อนเนาะนี่เนาะก็เลยพามาให้ชมนะคะเพื่อนๆเห็นบอพี่น้องพาเลาะอ่า กับรูปสวยๆนะคะนี่รูป paint นะคะ ในเมืองนี้นะคะเพื่อนเงียบเงียบนะ ปกติตรงนี้จะเป็นอันตลาดนัดนะคะเนาะนี่นะ Memory Hall นะคะ ไม่เคยเจอตอนตอนเขาเปิดประตูสักทีนะเพื่อนเออ อืม อยากจะเข้าไปดูอยู่ นี่นะคะป้ายนะคะ Sunday วันอาทิตย์นะคะเจ็ดโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้านะคะ อ่า Tuesday เจ็ดโมงเช้านะคะเจ็ด เอ เอ็ม นะคะ ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะคะ Wednesday สิบ เอ เอ็ม นะคะเพื่อนเนาะอ่าช่วงเช้าเนาะที่ว่าอันนี้มันเป็นโบสถ์นะคะเพื่อนเนาะ มันจะต้องเข้าเป็นเวลาปิดเป็นเวลานะคะเพื่อนเนาะ Monday and Friday อ่า ไฟว์ พี เอ็ม ไฟว์ ทริตี้ พี เอ็ม นะคะเพื่อนเนาะห้าโมงครึ่งนะคะ Monday ถึง ถึงเก้าโมงนะคะเพื่อนเนาะ โอ้ก็ เลยพามาให้ดูนะคะ บอรูป รูปนี้เป็นรูป paint นะคะเพื่อนรูป paint นะคะ รูป ทาสีนะคะ นี่นะคะเพื่อนเมื่อกี้พี่ไปเขากลับภาพให้ดูความงดงามแล้วนะคะเพื่อนเรามาคุยกันนิดหนึ่งนะคะ พี่น้องเอ้ยนะคะ กับวันดีๆ อากาศดีๆ อย่างนี้นะคะ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ โอ้ยงามแค่นี้ก็บุญแล้วนะคะ เป็นเมืองเล็กน้อยเพื่อนและก็ ควันพิษก็ไม่มีนะคะ เป็นอะไรที่โชคดีมากนะคะ ที่ได้มาอยู่เมืองนี้นะคะเพื่อน บอขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจที่มีให้กับ Lifestyle by Bai Buriram ดีๆตลอดมานะคะ ถ้ามีโอกาสดีๆ เราก็จะพามาเลาะอีกนะคะ ตรงไหนดีเราจะพาไปดูนะคะ ตามมานะคะจะพาไปชมนะคะ วันนี้ต้องไปก็ละเด้อนะคะ ขอบคุณหลายหลายๆนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย see you again.